ขนาด
นี้6 เมตร 20
6 เมตร 20เดี๋ยวให้ดูเลย นี่เป็นวิดีโอนะ นี่จอฉายหลังนะครับ6 เมตร 6 เมตรเท่าไหร่
อันนี้3 เมตร 10พับครึ่งเป็น 6 เมตร
3 เมตร
20
สองท่อนก็โอเค6 เมตร 20อีกด้านหนึ่ง ด้านนะครับอันนี้จอฉายหลังตัดงานลูกค้านะสั่งตัด นี่กำลังเช็คขนาดอยู่ เดี๋ยวดูอีกด้านหนึ่งครับ
ก็ด้านนี้
อันนี้อีกด้านหนึ่ง6 เมตรเมื่อกี้ความยาว6 เมตร
6 เมตร 20
6 เมตร 20อีกด้านนึงนะครับ ด้านวัด อะไรครับ
นี่4 เมตร 4 เมตร 6 เซน เผื่อไว้แล้ว
4 เมตร 6 เซนเผื่อไว้ลูกค้าสั่ง3 เมตรกว่าเอง เผื่อลูกค้าไปเยี่ยมกันนะใจดีแถมให้นะ เดี๋ยวก็ แพ็คส่งลูกค้าเลย เรียบร้อยนะ
ร้อยแล้ว
โอเค โอเคขอบคุณที่รับชมเรียบร้อย